สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอโครงการดีๆ โครงการ smile your way ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชา SU สามศูนย์หนึ่ง พลเมืองตื่นรู้ Sec สองศูนย์แปดสี่ และเราเป็นกลุ่มที่สองค่ะ เนื้อหาการนำเสนอมี แปด หัวข้อด้วยกันค่ะ หนึ่ง ที่มาและความสำคัญ สอง วัตถุประสงค์ สาม แผนดำเนินงาน สี่ ขั้นตอนดำเนินงาน ห้า ผลการดำเนินงาน หก สรุปผลการดำเนินงาน เจ็ด ผู้จัดทำ แปด ถามตอบ ที่มาและความสำคัญ ความเครียดในชีวิตของนักศึกษาเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เพราะมันส่งผลกระทบทั้งต่อการเรียน สุขภาพจิต สุขภาพร่างกาย เนื่องจากมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีหน่วยงานดูแลและให้คำปรึกษาสุขภาพจิตของนักศึกษานะคะ ชื่อว่าศูนย์ระบายศิลป์ แต่ว่าเนื่องจากมีบุคลากรเป็นนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น จึงไม่สามารถให้บริการที่ทั่วถึงได้ โดยโครงการของเรานะคะ มีการรวบรวมข้อมูลเพื่อสร้างแพลตฟอร์ม Instagram เพื่อจัดกิจกรรมฮีลใจ และสร้างแชทบอทให้คำปรึกษาเพื่อแบ่งเบาภาระของศูนย์ระบายศิลป์และช่วยให้นักศึกษามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ซึ่งมีความสอดคล้องกับ เอส ดี จี ประการที่สาม คือ Good Health and Well-being สร้างหลักประกันมีสุขภาวะที่ดีและส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคนในทุกช่วงวัย ซึ่งรวมถึงสภาพจิตที่ดีด้วยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ โครงการของเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการลดความเครียดสร้างสภาพจิตใจที่ดีให้กับนักศึกษา เราสามารถทำด้วยตัวเองได้ เนื่องจากนักศึกษาเนี่ยไม่รู้จักและก็ไม่กล้าพอที่จะปรึกษาที่เพจระบายศิลป์ค่ะ ขอบเขตของงาน โครงการของเราเนี่ยค่ะจะช่วยแบ่งเบาภาระงานของศูนย์ระบายศิลป์โดยการสร้างคอนเทนต์ที่มีเป้าหมายเพื่อช่วยคลายความเครียด โดยเนื้อหาของคอนเทนต์จะเป็นเชิงบวกและสร้างสรรค์ นอกจากจะช่วยลดภาระงานของศูนย์ระบายศิลป์แล้วเนี่ย จะยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้คนผ่อนคลายความเครียดและคลายความกังวลในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเรื่องเรียนด้วยค่ะ
แผนดำเนินงาน ศึกษาข้อมูลโครงงานในสัปดาห์ที่หนึ่งและสัปดาห์ที่สอง ร่างแบบโครงงานในสัปดาห์ที่สอง วิเคราะห์แผนโครงงานในสัปดาห์ที่สาม และออกแบบโครงงานในสัปดาห์ที่สี่
ขั้นตอนดำเนินงาน ขั้นที่หนึ่ง มีการรวบรวมข้อมูลเพื่อสร้างแพลตฟอร์ม ติ๊กต็อก และแบบสอบถาม ขั้นที่สอง ติ๊กต็อก มีการโพสต์บทความแนะนำหนังสือและเพลงฮีลใจ แบบสอบถาม มีการสร้างแบบสอบถามเพื่อให้ทราบความรู้สึกของกลุ่มเป้าหมายหลังจากรับชมคอนเทนต์
การดำเนินโครงการ แพลตฟอร์มที่เลือกใช้เป็น ติ๊กต็อก ค่ะ ชื่อแอคว่า smile your way
อันนี้เป็นโพสต์ตัวอย่างนะครับ โพสต์แรกจะเป็นการแปลเพลง You Are On Your Own Kid ของ Taylor Swift You are on your own kid yeah you can face this เธออยู่ตัวคนเดียวนะเด็กน้อย เธอเผชิญหน้ากับมันได้นะ โพสต์ที่สองจะเป็นเพลงฮีลใจ ชื่อเพลงว่า The Race ของ Chris James เพลงนี้สอนให้รู้จักการยอมรับในวันที่ยากลำบาก และไม่ควรโทษตัวเองมากเกินไป รวมถึงให้เน้นการชื่นชมในปัจจุบัน และหยุดมองว่าชีวิตเป็นการแข่งขันเพื่อความสมบูรณ์แบบ ต่อมาโพสต์ที่สามจะเป็นคำพูดฮีลใจ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะคุณก็คือคุณ เป็นคำพูดของ วี จากวง บี ที เอส ครับ
ต่อมานะคะ เป็นการสำรวจว่านักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรมีความเครียดมากน้อยเพียงใด และนำเสนอสื่อที่เราจัดทำไว้ให้นักศึกษาได้รับชม เพื่อสำรวจว่าสื่อของเราสามารถลดความเครียดได้หรือไม่ โดยเราจะแจกขนมให้กับผู้ที่ทำแบบสอบถาม เพื่อเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆค่ะ
ผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานนะคะ สำรวจจากนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรจำนวน สี่สิบห้า คน จากการสำรวจหัวข้อ อารมณ์ของคุณวันนี้เป็นอย่างไร ได้ผลสำรวจว่า สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รู้สึกดี สี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รู้สึกเฉยๆ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ รู้สึกมีความสุข สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ รู้สึกไม่ค่อยดี และ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ รู้สึกแย่ค่ะ จากการสำรวจหัวข้อ วันนี้คุณรู้สึกเครียดหรือไม่ ได้ผลการสำรวจว่า สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เครียดเล็กน้อย สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่เครียดเลย สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เครียดปานกลาง และ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เครียดมากค่ะ
จากการสำรวจ หัวข้อ สื่อนี้ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายหรือไม่ จากผลการสำรวจนะคะ สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รู้สึกผ่อนคลายมาก สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ รู้สึกผ่อนคลายเล็กน้อย สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รู้สึกเฉยๆค่ะ จากการสำรวจหัวข้อ หลังจากดูสื่อนี้คุณรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นหรือไม่ ผลการสำรวจ สี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีกำลังใจขึ้นมาก สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีกำลังใจเพิ่มขึ้นเล็กน้อย สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ รู้สึกเหมือนเดิมค่ะ
สรุปผล จากการดำเนินโครงการ smile your way ในรายวิชา เอส ยู สามศูนย์หนึ่ง พลเมืองตื่นรู้ ตั้งแต่ขั้นตอนการคิดวิเคราะห์เพื่อระบุปัญหา พบว่ามีปัญหาความเครียดในกลุ่มนักศึกษา จึงได้ริเริ่มโครงการโดยจัดทำสื่อความบันเทิงเพื่อเผยแพร่ข้อความและเสียงเพลง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเครียดและให้ข้อคิดเชิงบวกผ่านเนื้อหาของเพลง นอกจากนี้ยังได้มีการจัดทำแบบสำรวจเพื่อประเมินผลลัพธ์ของโครงการ ผลจากแบบสำรวจแสดงให้เห็นว่า โครงการดังกล่าวมีส่วนช่วยในการลดความเครียดได้จริง อย่างไรก็ตาม โครงการนี้อาจไม่สามารถใช้ได้ผลกับนักศึกษาบางกลุ่มที่มีรสนิยมในการฟังเพลงและการเสพเนื้อหาที่แตกต่างออกไป ข้อมูลนี้อ้างอิงจากผลสำรวจนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรจำนวน สี่สิบห้า คนค่ะ